ครับคุณผู้ชมครับหนึ่งสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันแปลกหูแปลกตานะครับก็คือเจ้าห้องนี้นะครับมีชื่อเรียกว่า Deepsleep Box นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าข้างในมีอะไรกันบ้างก็จะเป็นห้องนอนเล็กๆนะครับขนาดหนึ่งคนนอนที่จัดไปให้กับสื่อมวลชนทั้งชาวจีนและก็ชาวต่างประเทศที่เดินทางมาทำข่าวหางโจวเกมในครั้งนี้ ตัวเตียงนะครับสามารถเลือกได้นะครับว่าต้องการแบบแข็งหรือว่าแบบนุ่มนะครับแล้วก็มีหมอนหนึ่งใบนะฮะอื่นๆก็จะมีอย่างผ้าปูที่นอนและก็ผ้าห่มนะครับซึ่งสองสิ่งนี้จะมีการเปลี่ยนใหม่ทุกครั้งที่มีคนมาใช้งานแล้วก็จะมีพัดลมนะครับนาฬิกาปลุกนะฮะที่ชาร์จและก็ปุ่มฉุกเฉินนะครับเจ้าห้องนี้นะครับเขาเปิดใช้งานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับวิธีใช้งานก็ค่อนข้างง่ายนะครับเพียงแค่ให้นักข่าวนะครับนำ ไอ ดี card นะครับที่ลงทะเบียนไว้กับหางโจวเกมยื่นให้กับเจ้าหน้าที่เขาก็จะให้กุญแจเรามาส่วนวิธีการใช้งานนะครับเขาบอกว่าถ้าเป็นช่วง Daylight กลางวันบ่ายเย็นนะฮะจะให้นอนคนละประมาณ สี่ ชั่วโมงส่วนช่วง night นะครับสามารถนอนได้ถึง แปด ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับนี่ก็เป็นสถานที่นะครับที่ให้นักข่าวนะครับมาเติมแรงกายแรงใจอย่างที่รู้สึกหมดไฟนะครับในการติดตามผลการแข่งขันและก็ความเคลื่อนไหวในการแข่งขันเอเชียนเกมครั้งนี้นะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับที่ทีมข่าวกีฬาไทยพีบีเอสนำมาฝากกันนะครับ